ข้าหนึ่งนามาแล้ว มีเจ้าอึ่งอ่างน้อย เป็นลูกอึ่งอ่างที่เกิดใหม่และและดูฝน มากระโดดโลดเต้นไปทำท้องนาอย่างร่าเริงทุกอย่างรอบตัวดูแปลกใหม่และน่าสนใจไปหมด อึ่งอ่าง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  มีผีเสื้อสาวสวยกำลังบินเล่น บิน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 สวัสดีจ้ะอึ่งอ่างคือผีเสื้อแสนสวยร้านสวยไหมจ๊ะ และมีเจ้าแมลงปอกำลังบินเล่นอยู่ บิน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 ลองดูมาแดบอ ดอบินบินบินปีจะน้ำตัวมาตา น้ำมีจีบีนะ แต่ไม่ทันที่เจ้าอึ่งอ่างจะได้เล่นสนุกลมหนาวก็เริ่มพัดมาแล้วฟิว ฟิวลมหนาวมาแล้ว ถึงเวลาที่พวกเราต้องพักผ่อนแล้วลูก พ่ออึ่งอ่างบอกขณะที่เริ่มคุยดินริมคานา ให้เป็นรูลึกๆสลับไร้จำศีลนาและดูหนัง พักผ่อนในที่เหรอจ๊ะมีเพื่อนเล่นบ้างไหมอึ่งอ่างน้อยถามพางกระโดดไปรอบๆอึ่งอ่างอึ่งอ่าง อ๋อนี่เพื่อนอยู่ในดินเยอะนะ แต่ไม่มีใคร เล่นกับเขาหรอกพวกเราจะนอนดิ้งดิ้ง ไปจนกว่าจะพ้นฤดูหนาวรุ่นเหนือจ้ะอ้าวรีบขุดรูเอาไว้นอนจำศีลกันเถอะ ลูกอึ่งอ่างน้อย แบบนี้หนูก็เหงาแล้วสิเจ้าอึ่งอ่างน้อยบนและจะกระโดดไปคุยดินเป็นรูเล็กๆตั้งอย่างพ่อกับแม่อึ่งบอก จากนั้นเจ้าอึ่งอ่างน้อยก็กระโดดไปเล่นที่โคนต้นไม้ ริมคานา จึงได้เจอกับ เจ้าไส้เดือนกำลังพรวนดินอยู่ สวัสดีจ้าเรามาเล่นกันเถอะ
สวัสดีครับ เธอเป็นใครน่ะ ฉันเป็นอึ่งอ่างไงล่ะ เธอไม่รู้จักหรอ
ไม่ใช่ไม่รู้จักนะแต่ฉันมองไม่เห็นคือต่างหากล่ะไส้เดือนอย่างฉันไม่มีตาหรอกจ้ะและไส้เดือนก็กลัวนะแค่ดินอยากอร่อยอร่อย
เธอกินดินเป็นอาหารเหรอจ๊ะ
จ้าอึ่งอ่างน้อยแปลกใจ
ใช่จ้ะ การกินอาหารของฉันก็เป็นการทำงานด้วยนะเพราะช่วยเพิ่มปุ๋ยให้ดินแล้วก็พรวนดินให้ต้นไม้เธออยากลองกินดินดูมั่งไหมล่ะจ๊ะ ลองไหมลองไหม
อร่อยจังเลย
อร่อยจังเลย
ลาไส้เดือกองลา ลาไส้เดือตะวัน ก็ปลาพรวนดิน ที่ใต้ต้นไม้ จงขึ้นต้นไม้ เอ็มจี ต้นไม้ไทยพูด ฉันคือต้นไม้มารินชอบให้พายเดินพรวนดินขาวคุณนะจ๊ะ แต่ฉันไม่รู้ว่า อึ่งอ่างจะกินดีได้ไหม และอึ่งอ่างน้อยก็เจอมด สวัสดีจ้ะฉันชื่อมกตูมากับมกโอดิน
กำลังไปไหนกันครับ
อาอาโปถาม ว่าเรากำลังขอค่ะ ไปช่วยเราครับ ไปแล้วนะบ๊ายบาย เวลาพาไป มีจ้าบัวกะลาคนดิน สวัสดีครับ ฉันเป็นปู่ครับ สวัสดีครับชื่อเปลือกมิก้าครับ สวัสดีจ้าฉันชื่อเปลือกจริงๆสวัสดีจ้ามาเล่นด้วยกันไหม ไม่มีเวลามาเล่นกับเธอหรอกจ้า พวกเราต้องทำงานกัน ทำงานอะไรจ้าบวก เป็นสร้างวันในเอกอาหารเครื่องดูดูหน้าค่ะ เวลาผ่านไป ข้าวสุดและร้อนหนาว หนึ่งอามาแต่ กระโดดไปหาพ่อคิวา พ่อจ๋าพวกเราจำศีลตะกี้อาหารไหมจ๊ะ
เวลาพวกเราจำศีล ไม่ต้องกินอาหาร เรากินอาหาร ที่สะสมไว้ในโตแล้ว
เวลาผ่านไปและดูหนาว ผีเสื้อเชอรีน และแมลงปองมาคิน ออกมาบินรับลมหนาว อ้าวบิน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  มดตูตูน มดเออดิน อ้าวเดิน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 
ปวกนาโน
ปวดจินจิน ปวดต้นกล้า เดิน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  เดิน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  พ่ออึ่งอาคิวา แม่อึ่งอาโซระ ลูกอึ่งอ่างไอ ลูกอึ่งอ่างมาแต่ อึ่งอ่างอาโป ก็มุดดินจำศีลอยู่ในดิน อ้าวมุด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  ดีครับเผื่อพวกเรา ซาเดียกองลา ซาเดียตาวัน ก็ทำหน้าที่พรวนดิน ให้ต้นไม้ไทเออร์ และต้นไม้มาวิน ได้เจริญงอกงาม และธรรมชาติต่อไปค่ะ จบแล้วครับเย้